วันนี้ก็เป็นวันเกิดผมนะ วันเกิดผมก็จะพา น้องซ่าผมเนี่ยไปเสริมหล่อเนี่ยฮะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันทุกคน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จว่าจะหล่อขนาดไหนอะ โห เป็นไง มุมมองใหม่ฮะของกล้องฮะ หน้าซิ่งฮะหน้าซิ่ง รีวิวการใช้งานเลยฮะหลังจากที่รถเราเนี่ยมันเป็น หน้าเดิมนะหน้าเดิมมันจะมีกระจกอะ หลังจากเปลี่ยนมาเป็นหน้าซิ่งฮะเนี่ยฮะการขี่การ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีวันหยุดของผมฮะ วันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์คนอื่นเขาทำงานนะแต่ผมหยุดนะ วันนี้วันดีฮะ วัน วันอะไรก็ไม่รู้เห็นก็จุดประทัดกันนะน่าจะวันดีเกี่ยวกับคนจีนนี่แหละ วันดีของคนจีนวันดีของผมด้วยวันนี้วันนี้ก็เป็นวันเกิดผมนะ วันเกิดผมก็จะพา น้องซ่าผมเนี่ยไปเสริมหล่อเนี่ยฮะเอ้ย หลังจากที่น้องเนี่ยให้โชคไว้นะ ลอตเตอรี่สองใบฮะสองตัวฮะ ไม่ใช่เลขเลขทะเบียนน้องซ่าหรอกเลขอายุผมเองอะเอ้ยเลขวันเกิดผมอ่าผมเกิดวันที่เก้านะหวยออกศูนย์เก้าฮะ ได้มาสองใบฮะสี่พัน กับเงิน YouTube อีกนะรวมๆแล้วก็เกือบหมื่นนะ วันนี้ก็จะพาน้องซ่าเนี่ย ไปเสริมหล่อฮะ หน้าซิ่งเต็มระบบฮะเอ้ยหลังจากที่รอมานานนะ ตอนแรกก็จะจัดตั้งแต่ปีใหม่แล้วแหละ แต่ว่า งบไม่ถึงอะ งบนี่ต้องใช้หลายทางในช่วงปีใหม่ ต้องเอาไปให้ ผู้มีพระคุณเราฮะ <laughs> อันนั้นก็ผ่านไป เราก็เริ่มใหม่ฮะเริ่มเก็บใหม่ฮะ วันนี้วันดีฮะวันที่เก้าเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ โอ้ ลูกพี่ใหญ่ไปไหนนะ สองคันด้วยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวน้องซ่าก็จะเปลี่ยนนะทุกคนจากหน้า ทรงลุงอะ ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าซิ่งแล้วนะ กระจกผมก็กางออกนะวันนี้ ต้องระวังนิดนึงอะปกติก็จะพับกระจกนะ วันนี้กางกระจกก็รู้สึกไม่ชินเลยรู้สึกยังไงไม่รู้ วันนี้ก็ทรงทรงลุงฮะทรงลุงวันสุดท้ายฮะวันนี้ ก็จะเข้าสู่ระบบหน้าซิ่งฮะ Forza ทรงซิ่งเต็มระบบฮะวันนี้หน้าซิ่งมาแล้วฮะ วันนี้ก็พาไปที่ร้านเดิมฮะ ร้านที่ผมเคยมาโหลดนะน้องซ่าเนี่ย บี ซี Bike Shop ฮะหรือว่าบอลช็อปนะร้านนี้ก็ของดีชลบุรีฮะของเขาดีจริง คาร์บอนเต็มระบบฮะเอาทั้งทีก็เอาของดีๆนะทุกคน ตอนแรกผมว่าจะสั่ง Shopee นะกลัวของไม่ดีนะ กลัวของไม่ดีแล้วก็กลัวตอนขนส่งกลัวว่ามันจะมีปัญหาช่วง ระหว่างทางที่ขนส่งเนี่ย อาจจะทำให้สินค้าเนี่ยเสียหายได้ แต่ราคามันก็ถูกจริงอะเพราะว่ามันได้โค้ดส่วนลดด้วย แต่ก็ต้องยอมฮะ จ่ายที่ร้านเลยดีกว่านะจะได้ของดีแล้วก็ของเราจะได้เช็คของด้วยฮะว่าของมีตำหนิไหม เขาเช็คราคาแล้วก็เกือบเกือบหมื่นสองนะรวมติดตั้งเลยฮะเต็มระบบเลยนะ ทางร้านบอกว่าเต็มระบบฮะ แล้วแต่ร้านนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้ อันนี้ก็ แล้วแต่ใครชอบสำนักไหนก็ไปได้ฮะ เลือกสำนักนิดหนึ่งฮะเขาจะได้ประกันสินค้าให้เราด้วยฮะ อุ้ย คันนี้ทำไมควันขาวจัง โอ้น้ำมันนกซ่าผมยังเหลือสองขีดแล้วทุกคน วิ่งไปสองร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเลยนะปัดเถอะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเว้ยปั๊มตราดาวเนี่ย ยังเหลือสองขีดแล้วทุกคน ไม่ใช่จะถึงสามร้อยโลไปเนี่ยอย่างที่เขาพูดกันนะเขาบอกว่าตามปั๊มตราดาวเนี่ยวิ่งได้ไกลกว่าปั๊มอื่นนะ ก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ของจริงอะ อ่ะโอเคทุกคนใกล้จะถึงร้านแล้ว อ่ะผมมาจากฝั่งพนัสนะฝั่งพนัสนิคมอะ ทางเข้าร้านก็จะอยู่นี่ฮะ อ่ะมีเซเว่นนะ ก็จะอยู่ทางเข้าก็จะอยู่ตรงข้ามค่ายปืนใหญ่อะ นี่ฮะค่ายเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดู กองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบเอ็ดนะ รักษาพระองค์ เลี้ยวซ้ายอะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะ ตรงนี้มันมีแยกนะ อ่า เข้าไปเลย เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายอะ เส้นทางก็จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะ อย่างว่าสำนักแต่งก็ต้องอยู่ที่แบบว่า ลึกลับเลยฮะแต่รับรองว่าหล่อแน่นอนนะ ร้านก็จะอยู่นู่นนะฮะสุดซอยเลย จากแยกไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนะ ถึงอย่างเนี่ยอ่าตรงรถกระบะสีขาวฮะ ร้านเปิดหรือเปล่าไม่ได้เช็คราคาไม่ได้เช็คร้านด้วยว่าร้านเปิดหรือเปล่าอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จว่าจะหล่อขนาดไหนอะ โอเคทุกคนหน้าซิ่งของผมมาแล้ว ข้ามถนนก่อนของเยอะของเยอะ โอ้โห เป็นไงมุมมองใหม่ฮะของกล้องฮะ หน้าซิ่งฮะหน้าซิ่ง เต็มระบบฮะเต็มระบบ โอ้แต่จะขี่ลำบากนิดหนึ่งนะของผมเยอะ กระจกหลังก็ไม่มีฮะ เดี๋ยวผมจะไปติดกระจกปลายแฮนด์นะ ไม่ได้ฮะขี่รถไม่มีกระจกนี่มันอันตรายทุกคน เดี๋ยวต้อง ค่อยๆไปฮะ ไปเร็วไม่ได้ฮะ มุมมอง มุมมองใหม่นะ อ่ามุมมองของกล้องผมอะ จากทรงทรงทรงลุงซิ่งฮะตอนนี้กลายเป็นทรงซิ่งนะ เต็มระบบเรียบร้อยฮะ โดนไปหนักเหมือนกันนะ หมื่นสองฮะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะมันเป็นตังค์ที่เรา ถูกหวยนะ <laughs> โอ้ไฟแดงทุกคน โอ้น้ำมันผมหมดแล้วเนี่ยเหลือขีดหนึ่ง ไฟแดงน่าจะนานนะอย่างเงี้ย โอ้โห ปาดหน้าเลยเว้ยไอ้นี่ ไปเร็วไม่ได้นะต้องค่อยๆไปฮะเวลาเลี้ยวโค้งเนี่ยมันชอบติดทุกคน เป็นรอยไหมเนี่ยน้องสาผมเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวหน่อยสิระบบทำงานได้ไหมเนี่ย โอ้ไฟเลี้ยวมันจะกระพริบเร็วฮะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยออกไปแล้ว เหมือนไฟเลี้ยวซิ่งเลยคันนี้ ร้อนมากนะชลบุรีวันนี้สามสิบสี่องศา เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันหน่อยแล้ววันนี้ ห้าสี่สามสองหนึ่ง แนว คราวนี้เจอด่านก็ต้องระแวงแล้วทุกคน โดนแน่นอนนะ <laughs> ส่งซิ่งก็อย่างว่านะ อ่ะ ใส่ ขี่ยากนิดนึงของเยอะ เดี๋ยวไปใส่กระจกมาก็โอเคแล้วล่ะ รีวิวการใช้งานเลยฮะหลังจากที่รถเราเนี่ยมันเป็น หน้าเดิมนะหน้าเดิมมันจะมีกระจกอะ หลังจากเปลี่ยนมาเป็นหน้าซิ่งฮะเนี่ยการขี่การ ใช้งานก็จะลำบากขึ้นมาหน่อยฮะ เพื่อแลกกับความหล่อนะ ต้องทำใจฮะสำหรับคนที่อยากได้หน้าซิ่งอะ
Okay.
ต้องมีกระจกปลายแฮนด์นะทุกคนหรือไม่ก็กระจกที่ชิวอะ แต่ตัวนั้นก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก แนะนำปลายแฮนด์ดีกว่าฮะ คันนี้นี่ยังไงเนี่ย หน้าซิ่งเพิ่งมาใหม่จะให้เจิมเลยหรือไงเนี่ย <laughs> ก็ปัดเหนียวเลย อันนี้จะเข้าปั๊มอะ โอ้โห มันเคยชินไงเคยมองกระจกไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอกระจกอีกสักแป๊บหนึ่งนะถึงบ้านก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย
Okay.
ไฟเลี้ยวเปิดยากเนี่ยเปิดไม่ได้ฮะไม่ต้องเปิดหรอก เส้นทางนี่ แหมมุมมองใหม่เป็นไงทุกคนหล่อขึ้นไหม หน้าก็จะดูเพรียวๆหน่อยนะ หน้าดูสปอร์ตขึ้นนะดูแหลมขึ้นนะ น่าจะ น่าจะซิ่งขึ้นนะคันนี้ ว่าจะทดสอบชิวให้ดูนะแต่ว่ามือผมเนี่ยมันถือถือของอยู่อะ ลำบากหน่อย เดี๋ยวไปถึงบ้านกัน ของหนักมากแล้วตอนนี้ สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีอุณหภูมิวันนี้สามสิบ สามสิบสี่เลยนะ ถือว่าร้อนแรงมากครับวันนี้ อืมของเยอะจัด โอ้โครงการเยอะเลยฮะจากหน้าซิ่งมาแล้วเนี่ย ติดกระจกฮะไปถึงก็ต้องล้างอีกฮะ มีได้ฮะส่งซิ่งมาแล้วเราต้องรอฮะต้องรอต้องใสต้องสะอาดนะ เออไกลเหลือเกินไม่ถึงบ้านสักทีเนี่ย วันนี้ก็พามาเส้นทางลัดเลยนะ เส้นทางหลักก็จะมีด่านนะช่วงนี้ กระจกนี่ก็สองสามร้อยนะถ้าเจอด่านเนี่ย ยังไงก็โดนพี่หนวดแน่นอนนะ โอ้ลมแรงฮะ ลมมันมาตีของที่ผมถืออยู่นะ ทำให้รถเนี่ยมันทรงตัวไม่ค่อยดีฮะ ตอนแรกผมว่าจะสั่งแล้วก็ไปติดตั้งเองนะ ไม่ทันแล้วแหละ <laughs> ติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ราคาก็ แรงเอาเรื่องอยู่นะ อย่างว่าฮะเป็นเป็นของร้านก็นะเขารับประกันอยู่แล้ว ราคาถ้าสับจริงๆก็อยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นนะประมาณ แปดเก้าพันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรอะ มันเป็นเงินที่ถูกหวยนะ <laughs> ไม่ค่อยเสียดายสักเท่าไหร่เงินถูกหวยแล้วก็ เงินอะไรอีกเงิน YouTube อะโอ้ YouTube ก็เข้าอีกนะ กว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆนะเงิน YouTube เนี่ย ข้ามทางรถไฟนะ ของหนักอะกลัวจะฉลับ ตอนแรกว่าจะซื้อกับข้าวไปเลยเนี่ยดูแล้วคงไม่ได้แล้วล่ะ คงต้อง กลับถึงบ้านนะฮะเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่เติมน้ำมันด้วย โอ้น้ำมันนี่ตอนนี้ ได้เยอะมากทุกคนสองร้อยแปดสิบกิโลเลยนะ โอ้โห ถือว่า ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่เปิดไฟเลี้ยวหน่อยจ้ะ ไม่ใช่จะถึงสามร้อยบ่เนี่ย ปั๊มตราดาวเนี่ย ไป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  เข้าสู่เส้นทางซอยบ้านผมอะบรรยากาศก็จะเงียบเหงาเลยนะ จะพูดอะไรก็ไม่กล้าพูดอ่ะมัน มันเกรงอยู่ฮะตอนนี้ <laughs> ขี่รถไม่มีกระจกนี้บอกได้เลยว่าเกรงมากฮะ จะเลี้ยวก็เปิดไปเลี้ยวไม่ได้นะ ต้องมีคนด่าให้แน่นอนนะ อ่าเข้าซอยแล้วน่าจะโอเคแล้วแหละ เดี๋ยวทดสอบชิวลืมลืมลืมกดดูเมื่อกี้ว่าใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทดสอบก่อน <laughs> ทดสอบก่อน โอ้ลืมลืมทุกคนลืม อ๋อโอเคโอเค เยี่ยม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 ลืมดูฮะ นี่มันจะใช้งานลำบากเงี้ยเราต้องมองหลังนะถ้าไม่มีกระจกเนี่ย อ่ะโอเค โอ้ยยังดีกว่ายัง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 เหลือของอยู่ ต้องเอาออกไว้เตรียมไว้เลย โอเค ขี่การ์ดเข้าหมู่บ้านนะเพราะว่ามันจะลำบากนะ ถือของอยู่ โอเคไป อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน มันใช้งานลำบากเยอะถือของเยอะ เดี๋ยว มารีวิวแบบว่าเต็มๆให้ทุกคนได้ดูนะหลังจาก เคยขี่รถทรงเดิมนะทรงลุงอ่ะแล้วก็มาขี่รถหน้าซิ่งเนี่ยการใช้งานนี่เป็นอย่างไรฮะลำบากหรือว่า ดีขึ้นหรือว่าใช้งานสะดวกขึ้นหรือว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังนะได้ดูกัน คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ